กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสองให้รับชมกันนะคะ เป็นไททันค่ะ ไททันสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีเซล สองจุดห้า ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง เป็นรถกระบะมือสองตัวสูง สภาพสวยงามพร้อมขับพร้อมลุยนะคะ ภายนอกก็ดูดี สีสีสันก็ยังเรียบร้อยดีค่ะทุกท่าน ถูกใจตรงที่ออโต้ดีเซลนะคะ ขับง่ายขับสบายนะคะ ภายในเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานค่ะ รถขับดี สภาพสมบูรณ์ภาษี หกแปด เอกสารครบค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติช่วงล่างดีนะคะ ราคาน่าใช้ค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพแล้วนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อนัดดูรถกันได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ รถอยู่กรุงเทพมหานคร ต้องเน้นให้เดินทางไปดูรถก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจของท่านเองโดยตรงนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ท่านใดที่ยังไม่กดไลค์กดติดตาม กดไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ